Lotto BanBan สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนนะกลับไปดูสูตรนะทุกคนแล้วก็กลับไปทำความเข้าใจกับช่วงนี้นะคะเพราะว่ามันมีฮานอยหลายตัวนะทุกคนนะคะแต่ว่าฮานอยปกติเนี่ยเขาจะกลับมาวันที่15นะคะอีกไม่กี่วันนะคะ15หรือ16เนี่ยค่ะเพราะว่า ในเว็บหลักเนี่ยมันบอกว่า หยุดถึงวันที่15ก็เขาก็น่าจะมาวันที่16นะคะยังไงทุกคนก็อดใจรอนอยหลักของเราก่อนนะคะช่วงนี้มาดูแนวทางกันก่อนนะคะแนวทางมีอะไรกันบ้างนะคะที่ เลขาได้แจ้งให้ทราบหรือว่าพี่ๆในห้องเนี่ยบอกนะคะก็จะมีนอยปกตินอยพิเศษแล้วก็นอย VIP นะทุกคนนะเราก็ตามกระแสกันไปนะคะมาดูกันนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางเอาไว้ลุ้นแล้วกันนะทุกคนนะคะจะได้ไม่เหงาทั้งแฟนๆแล้วก็ตัว Lotto BanBan เองนะคะ มาดูกันนะคะวันนี้นะคะ Lotto BanBan ก็จะได้ตารางแล้วก็ได้ตัวเจาะมาให้นะคะมาดูกันค่ะ จะได้เป็นวันนี้จะได้ง่ายๆเลยนะ0 1 2 3 4 5นะคะ0 1 2 3 4 5นะคะ Lotto BanBan ก็จะเจาะให้เลยนะ วันนี้ตัวเจาะนะคะมาดูตัวเจาะกันนะคะจะเจาะเป็นแบบวินนะวันนี้นะคะก็จะได้เป็น0 1นะคะ0 2 0 3 0 4นะทุกคนคือทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทุกหวยอะนะคะเผื่อว่ามีตัวชอบตรงกันนะคะเอางี้ดีกว่าเนาะก็จะได้13นะคะ13 14 15เดี๋ยวนะ13 14ไม่มี15ทุกคน <laughs> เขียนไปแล้วเอายังไงไม่เป็นไรเขียนไปแล้วไม่เป็นไรเนาะนะคะก็จะได้เป็น2 3 2 4ขาดอะไรไปอ่ะทุกคน0 1 0 2 3 0 4 1ต้องเป็น1 2ด้วยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องบ้านจะกันให้แล้วกันเนาะมันมาในชุดแล้วนะคะ3 4แล้วก็ ตัวกันนะคะ ตัวบ้านก็จะกันเป็น1 2 <laughs> ทุกคน1 2นะคะส่วนตัวกันอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น3 4 3 4ไปแล้วเนาะ3 4มีแล้วนะคะ3 5นะคะ นี่นะคะสำหรับตัวกันก็จะมี12ชุดทุกคนไม่ได้แตกต่างกันไปมากนะคะก็ไม่ได้แตกต่างไปจากนี้เท่าไหร่นะทุกคนนะคะ ไปจากเดิมต้นบ้านก็จะให้ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ10หาง12ไม่เกิน13นะคะมาดูตัวเด่นกันนะคะทุกคนวันนี้ตัวเด่นเราต้นบ้านได้อะไรนะคะตัวเด่นเราต้นบ้านคิดว่าวันนี้ ทุกๆฮานอยขอให้เด่น02นะคะเด่น02 เด่น 02 นะคะ เรามาดูกันว่าตัวเด่นมีอะไรบ้างนะคะ ขีดสีนิดนึงทุกคนนะจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ02 มีอะไรบ้างก็จะมี 01 02 นะคะ 03 04 นะคะ หลัก 2 ก็จะมี 23 24 แล้วก็ 12 นะคะ ทุกคนก็สามารถไปปรับใช้ได้นะคะ Lottobanban ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนนะคะ วันนี้ต้นบ้านวาง 85 นะคะ เด่นนะคะ ก็คือเด่นไป2ที่นะคะ แล้วก็เจาะไปที่หนึ่งนะคะ ก็ สูตรใหม่นี้ก็เลยอยากจะลงให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ลองไปปรับใช้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะได้ มีเลขที่ตรงใจใครหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็ Lottobanban ก็จะลงทุกวันนั่นแหละค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะเข้าไม่เข้าก็ว่าไปตามสูตรนะคะ ทุกคนนะคะ เรามาลองลุ้นกันว่า วันพรุ่งนี้ฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP เนี่ยจะไปสักที่ไหมนะคะ มาลองลุ้นกันดูนะคะทุกคนนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ